ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดมานะครับ นี่นะ อันนี้ผมก็จะทำการปิดรับโชคเลยนะครับ มาปิดกันเลยครับว่าผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ขอให้เกินแปดสิบแล้วกัน เกินแปดสิบไหม หยุด เฮ้ย เลขหกมา สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห แปดสิบหกครับ ซื้อของในนี่นะครับ ให้ได้สองร้อยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถซื้อชุดนักบิดได้นะครับ ไบเกอร์นะครับ เนี่ยเป็นชุดแรนะครับ เป็นชุดแรเลยนะ แล้วก็จะมีชุดอีกมากมายนะครับ ก็จะมีท่าเต้นด้วย แล้วก็มีท่านั่งเห็นไหม นั่งบนบัลลังก์นะครับ ก็สามารถสลับได้นะครับ ถ้าใครไม่พอใจนะครับ สามารถเป็นสลับเป็นหญิงก็ได้นะครับ ถ้าใครเป็นของผู้ชายอยากได้เป็นชุดของผู้หญิงนะครับ ก็สามารถสลับได้นะครับ ครั้งละสิบเพชรนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถ กดรับแล้วก็เล่นหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบอะไรพวกนี้นะครับ ตามที่กิจกรรมเขากำหนดไว้นะครับ แล้วก็มาตรงประกาศนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่นะ ก็กดเข้าไปนะครับ เราได้แบตเตอรี่กี่ก้อนเราก็ทำการใส่ไปเลยนะ อันนี้ผมก็ใส่ไปเลยครับ ผมมีสามก้อนครับ อันนี้เป็นรหัสที่ ไม่ใช่รหัสแท้ผมนะครับ เป็นรหัสไก่นะ รหัสไก่ผมก็ใส่เกือบเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ มา ใส่โค้ดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดฟรียกเซิร์ฟนะครับ โค้ดฟรียกเซิร์ฟเลยนะ เดี๋ยวผมกดผิดนะครับ เมื่อกี้ ก็กดวางนะครับ อันนี้ก็ Copy นำไปใส่ได้นะครับ หนึ่งรหัสใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หนึ่งรหัสใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ กดตกลงไปครับ นี่ครับ การจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าสิบไลค์นะครับ ผมก็จะมาแจกโค้ดลูกซองควงนะครับ หนึ่งโค้ดมีสองกล่องนะครับ หนึ่งโค้ดมีสองกล่องนะ เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าสิบไลค์นะครับ ขอแค่ ห้าสิบไลค์นะครับ ก็ จะมาแจกเลยนะครับ ทิ้งชื่อเฟซไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มนะครับ ถ้าใครเป็นผู้โชคดีแล้วผมจะทักไปแล้วผมจะให้โค้ดนะครับ ถ้าถึง ห้าสิบไลค์นะ เดี๋ยวกดตรงที่แต่งตัวครับ มาดูนะครับว่าผมจะได้ skin ปืนไหนนะ กดกล่องครับ ก็จะมี พี เก้าสิบ แล้วก็มี skin ปืนอีกมากมายนะครับ ก็อย่างละสามวันนะครับ ผมก็ได้ พี สี่สิบ มานะครับ อ่ะ ก็กดใช้ทันทีเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็กดไลค์ให้ถึง ห้าสิบไลค์นะครับ เดี๋ยวผมมาแจกลูกซองควงนะครับ ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ